ปลายนาที่ฝากช่องมาด้วยนะครับ
ครับฝากช่องลุงพล
ติดตามด้วยนะครับ
ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
ชุติมาการ Channel ด้วยนะคะลุงพล
อะไรนะ
ชุติมาการ Channel ด้วยนะคะ
มีไลฟ์สดใช่ไหมติดตามช่องชุติมา Channel ใช่ไหม
ชุติมาการ Channel
ชุติมาการ Channel ด้วยนะครับ อีกช่องหนึ่งครับครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติดตามธนวัฒน์ Channel ด้วยนะครับ
พอน้องเขาหน่อยน้องเขาหน่อยน้องน้องเขาหน่อยน้องน้องเขาหน่อย
ไอตามินโรงงานสี่ครับ โรงงานสี่ครับ เหนื่อยครับ เหนื่อยครับเหงื่อเนี่ยเต็มเลยดิร้อนครับร้อน
โอเค โอเค โรงงานซีไปมา
ผมอยู่โรงงานสี่ไงอ่า
ได้มิด
ฉีดฉีดพลาสติกครับ ของอ่าไอสมิธธนาธร
โอ้โหถึงนึกว่าใส่เสื้อสีส้มเลย
ไหนครับ
ถึงว่าใส่เสื้อสีส้มเลย
เสื้อใส่ไหม
แฟนมันธุ์แท้นี่เอง
แก
อันนี้เป็นของอ่า
เทปูนผมแล้วนะครับเหงื่อ
เทียมชครับพรุ่งนี้ผมจะไปเดินแบบการกุศล
ออกซิบๆเลยนะครับ
ครับ
ให้พี่เทียมช
มานะครับนี่ครับช็อตเด็ดเลยนะครับ
อ่าจะไปเดินแบบนะคะ
ตอบเด็ดนะครับ
เสื้อมอชอมีตัวเดียวในโลกนะครับ เสื้อตัวนี้
ติดตามผลงานของผมและคุณอุ๊บวิริยะด้วยนะครับพรุ่งนี้ครับ
พรุ่งนี้ใช่ไหมคะ เดินทางกี่โมงคะ
ผมไม่แน่ใจว่าช่องไหนจะไปทำบ้าง แต่คาดว่าสื่อมวลชนน่าจะไปเยอะการเดินทาง
อันนี้ FC เขาบอกมา
นี่หายใจยังเหนื่อยเลยจะให้ร้องเพลง
ฟังเสียงหายใจก่อนได้ไหมใช่ไหม
เนาะ ครับ
เอาหลวงพ่อรวยก็ได้
ระวังนะลูกนะระวังนะ
เอาหลวงพ่อรวย
เขายืนลงดิ
ท่อนหนึ่ง
พี่โตลงมา
หอบใจเซโซ
ไอ้ยา
มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อ
ห้ามบัดจ้างไล่ยังไงนี่ได้สอง
มาเลยเนาะ
มาแล้วครับ
พอค่ะ พอค่ะ
ทุกคนติดลิขสิทธิ์นะครับ ทุกคนติดลิขสิทธิ์นะครับ
ครับ
อ่าจบนะครับ ผมผมไม่ติดคนเดียวนะครับ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้ใส่ sound ดนตรีเนาะ
ไม่เป็นไร
สดสดๆบ่เป็นหยังสดสดๆบ่เป็นหยัง
ไม่เป็นหยังได้
ถ้าเกิดลุงพลไม่ร้อง มนต์แคนไม่ดังนะ
ไม่ดังไม่ดังดังแล้วครับ
ปวดต้ม